ครับผ่านมาหนึ่งอาทิตย์นะครับสำหรับต้นที่บอกว่ามีดอกประมาณห้าสิบดอก พอดีว่าไม่ได้มาดูนะครับ แต่คาดการณ์ไว้ว่ามันต้องร่วงเกือบหมดนะครับ ก็เป็นไปตามที่สันนิษฐานนะครับ นี่คือดอกที่ร่วงลงไปนะครับ เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวที่ติดผลอยู่ ไม่ถึงสิบลูกนะครับ หนึ่งนะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ดอกมันจะร่วงเป็นส่วนมากนะครับ นะ ดังนั้น ก็ไม่แปลกใจนะครับ สำหรับครั้งต่อไปผมก็จะทำการทดลองโดย จะลองใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรน่าจะเป็นแปดยี่สี่ยี่สี่ พอดีว่าพี่ชายเอามาใส่ตัวอินทผลัมแล้วมันเหลือ นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอน นะ เนี่ยติดเยอะแต่ ฝั่งนี้ก็ติดเยอะ แต่มันไม่สมกับที่ดอกมันออกมานะครับ รอบหน้าจะลอง พูดตรงว่าจะ อัดปุ๋ยและ อัดปุ๋ยสูตรเร่งผลเร่ง ดอกนะครับ สำหรับการทดลองนี้มันก็น่าจะสิ้นสุดแล้วว่าการปลูกแบบ ปล่อยธรรมชาติมันก็ไม่ค่อยเห็นผลนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างจาก คลิปก่อนก็คือว่า แต่ก่อนเนี่ยเราจะแต่ง เราจะปล่อยธรรมชาติแต่ว่ากิ่งไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ก็ ประมาณได้ประมาณ สี่ห้า ลูกต้นนี้ แต่ปีนี้ก็อาจจะถึงสิบนะครับ นี่ครับ ดูซิว่ามันจะ ได้กี่ลูกนะต้นนี้ครับ ไม่แต่งกิ่งนะครับ ไม่แต่งกิ่ง อ่ะเผื่อมาดูคลิปนี้ ต้นอื่นบ้าง นี่ครับต้นอื่น นี่ครับ ก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าผิวไม่สวยเพราะเป็นโรคนะครับนี่ นี่ครับ อันนี้ไม่น่ารอดนะครับ อันนี้ทิ้งเลยก็ได้ ถ้าเล็กขนาดนี้มัน ข้างในมันมีไม่เยอะนะครับ เนี่ยเป็นราสนิม ก็ จะเอาไว้ก็ได้ แล้วแต่จะทิ้งก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วก็ตัวไหนที่มีโรคก็ต้องเอาทิ้งนะครับ โอเค ให้ดูเป็นเท่านี้ครับ